จะไม่จะไม่อยู่ตรงนี้นานนะครับแค่แค่พูดเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับ เห็นนะในเพลงนี้ในเพลงไทยบ้านเราคือมันก็เหมือนกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ลักษณะคือใช้วิธีเดียวกันนะครับ ถ้าเพลงนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บเดียวเดี๋ยวจะกลับไปที่เบซาเมเอาตรงนี้ก่อน เป็นตัวอย่างให้ดูนิดนึง เห็นนะ อ่าประมาณนี้นะครับ ผมเอามาให้เป็นตัวอย่าง คือที่ผมจะยกก็คือตรงนี้นี่เองใช่ไหม อ่า โอเคทีนี้กลับมาที่เดิมเบซาเมในเบซาเมเราสามารถที่จะเล่นตรงนี้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นโน้ตตัวเดียวกันนะครับแต่ว่ามันคนละชั้นกันของเสียงหรือว่าคนละ octave นะฮะ อ่า ถ้าเราเล่นเบซาเมตรงนี้ใช่ไหม เบซาเม ทีนี้เบซาเมมูเชตรงนี้ นะ อ่า Como si fuera esa noche la última vez มาเป็น E minor อย่าลืมตรงนี้นะ อ่าแล้วก็ E Bésame Bésame mucho อ่า Que tengo miedo a perderte y perderte después โอเค ไม่น่าจะมึนนะ <laughs> คือตรงเนี้ยประเด็นหลักเลยในเรื่องในในเทคนิคเพลงเหล่านี้ เราไปไปฝึกใน คีย์อะไรก็ได้ในคอร์ดอะไรก็ได้นะครับ เอ่อให้มันได้ตัวโน้ตลักษณะนี้ใช่ไหมอย่างอย่าง E minor เมื่อกี้ อ่านี่ที่ที่เราเป็นตัวอย่างวันนี้ใช่ไหมทีนี้ตรงนี้ก็ยังใช้ได้นะ เบซาเม เห็นนะ อ่าเร็วเกินไปไหม อ่าถ้าเราจับแบบนี้มันจะเล่นง่ายกว่าถ้าเราเล่นเกาแบบนี้ใช่ไหมตรงนี้สลับตรงนี้เบซาเม เห็นนะ อีกทีหนึ่งเบซาเม อ่าแล้วก็เบซาเมมูโชพอมาตรงนี้มันจะเข้ามาที่ A minor อ่างงไหม ทันไหมตรงนี้ใน E minor ได้ได้อีกทีแบบนี้ให้ช้ากว่านี้ อ่าเราเอาไว้ฝึกนะครับตรงนี้เป็นนี้ แล้วก็ เห็นไหมอันนี้ แล้วก็อันนี้ ไอ้คู่เนี้ย เราจะไว้ตลอดนะเราแค่มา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 ไปเล่นโน้ตตัวตัวตรงนี้ อ่า ตาตา เออหรือเราจะเล่นเกาแบบนี้ได้ เห็นนะ อ่า อันนี้ เห็นนะ ทีนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนนิ้วเพื่อที่จะตรงนี้ งงไหมอันนี้ แล้วเราจะใช้เสียงนี้แต่เราต้องการเสียงนี้ไว้ด้วยเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนนิ้วเห็นนะ อ่าทีนี้ไปที่ดีตรงนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนนิ้วแต่เรายังใช้เสียงคู่นี้เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนนิ้วเห็นนะ อ่าทีนี้อีกตัว อ่าซึ่งโน้ตตัวนี้ก็คือตัวนี้นี่เอง นะงี้ อ่าอย่างที่ผมบอกกับเพลงอะไรก็ได้อันนี้เราแค่ฝึกเทคนิคนี้ใช่ไหม อ่า เห็นนะ อ่า โอเค ทีนี้ไปที่ A minor ผมอยากให้เทคนิคไปเพิ่มเติมเพราะว่าตรงนี้ที่ผมเล่นอยู่ผมจะเล่นมาพอเป็น A minor ผมก็จะเปลี่ยนมาตรงนี้ละอ่ามันจะใกล้นิ้วนะครับ ทีนี้ A minor ตรงนี้ เห็นไหม นี่คือ C อันนี้ D อ่านี่ E minor D C โอเค พอเรา จะจับเป็น A minor เราก็ทาบแบบนี้เห็นไหม อ่า ทีนี้ตรงนี้ลูกเล่น เห็นนะ อ่าซึ่งเป็นโน้ตตัวนี้ตัวเดียวกันแค่มันคนละคนละชั้นกันของเสียงแค่นั้นเองคืออันนี้ อ่าทีนี้เรามาเล่นตรงนี้ช้าอีกนิดนึง อ่า โอเค <laughs> เริ่มมาแล้วอย่างนี้ อ่านี่เป็นลูกเล่นนะครับอ่าทีนี้ถ้าใครที่อยากจะ cover เป็นอย่างอื่นก็ก็ได้เหมือนกันนะครับเราสามารถที่จะ ไปเปลี่ยนลูกเล่นได้ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ถ้าเพลงนี้ถ้าเรา เล่นจังหวะแบบที่ผมเล่นไม่ถนัด เราก็เล่นแบบง่ายๆแบบนี้ เห็นไหมเราเกาอย่างที่ผมบอก นะถ้าเราไม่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 เล่นเสียงผ่าแบบนี้ เราก็แค่แบบนี้ Bésame Bésame mucho เห็นนะ Como si fuera esa noche la última vez. Bésame Bésame mucho. Ah. Que tengo miedo a perderte y perderte después. เห็นนะนั้นเราเล่นแบบเบสิกเราไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับทีนี้ ถ้าอยากจะเล่นในในแบบที่ผมเล่นแต่ว่าเราก็ต้องต้อง ต้องศึกษาเรื่องทางคอร์ด แล้วก็ต้องต้องเอามันมามันมาใช้ด้วยนะครับในลักษณะแบบเนี้ย เพลงเนี้ยมันก็ทำให้ผม ได้ลูกเล่นแบบนี้มาเยอะด้วยเหมือนกันเพราะว่าผมฝึกไปในคอร์ดอื่นๆบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับมันทำให้เราได้ได้ต่อยอดมากขึ้นนะครับ ลักษณะที่ผมใช้ใช่ไหม อันนี้จะเป็นเอ่อ E minor ไนน์ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ E minor เซเว่น นะ หรือแบบนี้ แต่แบบนี้มัน เวลาเล่นตรงนี้เพื่อที่จะมาตรงนี้ เห็นนะ อ่า หรือจะจะ แบบนี้ก็ได้ อ่าเป็นบอสโนวาก็ได้ ถ้าบอสโนวาบางทีเสียงผ่านเราไม่ต้องใช้มันเยอะก็ได้นะครับถ้าเราจะเล่นเป็นบอสโนวาใช่ไหม ปะปะปะ ปะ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  อ่า ปาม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 ปะปะปะปาม ปะระปะ ปะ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  นะ ปะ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  ปะระปะปะ ปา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  ปาปา อ่า อ่าแล้วก็สามารถที่จะ เชื่อมโยงไปกับจังหวะเป็นรุมบ้าฟลาเมงโก้ยังได้อีกนะครับเพราะมันเป็นจังหวะประมาณเดียวกันนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้ ปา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  ปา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  ปามปานะแล้วก็โซโล่ เห็นว่ามันมันจะเข้ากันนะครับเป็นคล้ายๆเทคนิคพวกวอสโนวานะครับที่ที่จะใช้เป็นลักษณะนี้ใช่ไหม ทีนี้พอมาผสมกับจังหวะของรุมบ้าฟลาเมงโกเราก็สามารถเล่นได้แบบนี้ เล่นได้แล้วก็เกาก็เกาลักษณะนี้ อ่ามันจะลงกับจังหวะของรุมบ้าฟลาเมงโกพอดีนะครับ เห็นนะ ไอ้สำหรับตรงนี้เราไม่ต้องเล่นเอ่อเราไม่ต้องเล่นเสียง โน้ตตัวนี้ ก็ได้ โอเคพูดเสียนานเลยแล้วก็ย้ำอยู่ตรงนี้นานแล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับก็ ไม่รู้จะไปไหนก็ฝึกกีตาร์ไปเรื่อยๆนะครับฝึกกับเพลงที่เราชอบฝึกเพื่อที่จะทำให้เราผ่อนคลายนะครับเราไม่ได้ฝึกเพื่อที่จะไปแข่งขันกับใครนะครับฝึกเพื่อที่จะให้เราได้เล่นและผ่อนคลายได้สบายใจนะครับเพราะฉะนั้นเวลาฝึกไม่ต้องรีบ <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับโอเคโชคดีทุกคนครับ